You can rent that piece of land for two thousand a month.
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมา ไปรอกันจักหน่อยดู หาแนวกินแลงกันมื้อนี้ ตามมาเลยค่ะ จูลี่มาซ้ำหม่องเก่าอีกเด้อค่ะเด้อ เบิ่งดูมื้อนี้มันสิขึ้น มันสิขึ้นให้เฮาบ่ เบิ่งดูเฮาสิได้กิน มื้อนี้สิได้กินบ่เนาะพี่น้องเนาะ รุ่นรุ่นรุ่น นี่ ค้อนตามานำ เบิ่งดู มื้อนี้สิได้ติดก้นตากลับบ้านบ่เนาะค่ะเนาะ หม่องนี้จูลี่เคยมาแล้วเด้อค่ะเด้อ ข้างล่างพุ่นกะไปมาแล้ว ข้างล่างพุ่นกะไปได้กินมาแล้ว ไปมาสองรอบแล้ว มื้อนี้ก็เลย มาเบิ่งนี่อีกจักหน่อย เพราะว่าเคยขึ้นไปข้างบนค่ะ เคยขึ้นไปข้างบนเขาบ่ทันได้ออกเนาะค่ะเนาะ จูลี่ก็เลยมาหากินหม่องเก่าค่ะ มาหากินอยู่รอเก่าเนาะพี่น้องเนาะ หากินฉี่เก่า เบิ่งดู เฮาสิโศกบ่มื้อนี้ สิโศกสิหมานบ่ โอ้ย หัวซัก หัวซักซะนอ เอาแนมก่อน แนม แนมดีๆเด้อค่ะพี่น้อง หาเที่ยเขาขึ้นอีก นี่ พอแล้วดอกนึง หม่องเก่าเด้อค่ะ หม่องเก่า เขาก็จะขึ้นน้ำเรื่อยๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อ นี่ นี่ มีอีกบ่ ที่แน่ๆเราได้แล้วดอกนึงค่ะ พูนนั่นก็อีกสองดอกนึงค่ะ เห็นบ่เนาะบัดเนี่ย นั่น นั่นสองดอกนั่นค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิคอยปีนลงไปเอาเด้อค่ะเด้อ ค่อยๆลง <laughs> ย่านหัวซักก็ไม่ยังดอกค่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้จูลี่เลาะลงจากน้อยก่อน เดี๋ยวจูลี่ใส่เบิ้งคักๆเด้อค่ะเด้อ เอานี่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  โอ้ย กิ่งลงเขาซะเนาะ เอาไปใส่ละอีกดอกนึง อ๋อ คนละมองดอกค่ะ คนละมอง ลงมองแล้วบัดนี้ โอ้ย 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 ดอกนี้ โอ้ย หัวหักค่ะดอกนี้ หัวหักข่อยลอยอยู่ เอาเอาใส่ตาสนะใส่ตา เอานี่เด้อค่ะ นี่ ลองดูขาใส่ได้บ่ ขากวงๆอยู่ค่ะ ขากวงๆอยู่ เอาเกิดขึ้นอยู่น้ำเชิงเขาแล้วบัดนี้ โอ้ลงไปพุ่นก็อีกสองดอกเด้อค่ะเด้อ สามดอกตรงนี้อีกสี่ดอก เอาตายแล้วบัดนี้ เอาตกเขาซะเนาะบัดนี้เนาะ กิ่งกิ่งลงเขาอุ่มลุ่มซะเนาะนี่เด้อค่ะสองดอกที่จุลี่ทายลงมาให้เบิ่งวันนึงค่ะนะ ฮะ อืมสิพอได้กินอยู่ดอกนี่แหมถ้าบ่ตกเขาซะก่อนน่ะ ถ้าบ่กิ่งตกเขาซะก่อนน่ะ คืออยู่เด้อล่ะ นี่อ่ะเดี๋ยว <laughs> โอ้อยู่หั่นเอาละเด้อบัดนี้ โอ้ยหัวสักซะเนาะบัดนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจูลี่หาแนวจับกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้หนึ่งสองสามสี่ดอก นั่นเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ดอกอะนะ นั่นน่ะดอกหนึ่งนั่นน่ะนั่นดอกหนึ่งสองดอกนี่สามดอกนี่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 สี่ดอกนี่ค่ะ นี่นี่นี่ห้าดอกพุ่น พุ่นเด้อค่ะพุ่นนะนะนะห้าดอก ตายตายหัวสักโอ้ยกิ่งลงเขาซะเนาะบัดนี้ พี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวจูลี่หาแนวจับก่อน หาแนวจับลงก่อนเด้อค่ะเด้อแป๊บหนึ่งค่ะพูดนะอืมคักแท้เนาะบัดเนี่ยเอาอยู่พุ่นก็อีกดอกนึงบัดนี้ตายคือที่จะได้ลงไปเลิกแท้เนาะบัดเนี่ยแหงหาแหงลงแหงหาแหงเลิกค่ะบัดนี้ กระตาก็บ่มีหม่องตั้ง โอ้ยโอ้ยเฮียเฮีย ตาก็ตั้งบ่อยู่ โอ้ดอกนี่แหม เฮีย มีความเด้อตาก็ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกเขาตกเขา โอ้ดอกนี้เน่าแล้วค่ะ ดอกนี้ใส่บ่ได้แล้วเอา มาบ่ทันดอกนี้ เอาดอกพุ่นดู เอาอันนี้ก็อีกดอกนึง เอา พุ่นก็อีกดอกนึง โอ้ย โอ้ยหัวโล้น เอา พูนก็อีกดอกนึงค่ะ ไปเอาดอกพูนไปเอาดอกพูน สรุปแล้วลงมานี่ใส่บ่ได้ดอกนึง ดอกนั้นใส่ได้บ่น้อนะโอ้ยเฮียโอ้ย ไม่หัก ดอกนี้ใส่ได้บ่พี่น้อง เบิ่งเด้อดอกนี้ใส่ได้บ่ ดอกนี้โอเคอยู่ เอา ใส่ได้อยู่ดอกนะ เบิ่งดอกพุ่น สองดอกพุ่นดิ ใส่ได้บ่สองดอกพุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ยตกเขาซะเนาะ ดอกนี้ใส่ได้บ่ อ๋อดอกนี้ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะดอกนี้ งามอยู่ดอกนี้งามอยู่เอาดอกนี้หัว หัวหักแล้ว เอาได้หลายดอกเติบอยู่ค่ะ นั่นจูลี่เลี้ยวลงไปพุ่นมีอีกดอกนึงเด้อค่ะเด้อ พุ่น พุ่นอีกดอกนึงค่ะ โอ้ย โอ้ย ฮิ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  นี่ นี่นี่นี่ นี่ก็ดอกนึง ไอ้ยะ โอ้ย เอามาคือ ขึ้นน้ำเขาลายแถบเนี่ย น้ำตีนเขาลงไปพุ่นอีกดอกนึง อันนี้อัน อันนี้สายน้ำจุลี่ อันต่อไป ต่อไปใส่สระว่ายน้ำอยู่บ้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต่อจากกัน เอามาจากเอามาจากสปริงโอ้ยกระตากความกระตากความ ตาความตาความ พูดกันอีกดอกหนึ่ง ตาย มันคือได้ ลงไปเรื่อยๆแท้บัดเนี่ย สิบ่ลงไปฮอดตีนเขาซะบ่บัดเนี่ย คือเป็นแนวนี้ล่ะบัดเนี่ย สิบ่ได้เลาะลงไปฮอดตีนเขาซะบ่ เบิ่งดอกนี่แหม เป็นตาหน่ายแท้ดอกนี่ คดลงงงอยู่ นี่เอา นี่โอ้ได้หลายตอกเติบ เบิ่งดูมีอีกบ่ ป่าที่โทพี่น้อง เห็นไหน <laughs> ปูนเด้อค่ะจูลี่ปีนลงมาจากเทิงปูนเด้อค่ะผู้ใดผู้ใดต้นมันน่ะนั่นนั่นต้นมันน่ะ เราจูลี่ก็ปีนลงมาหาต้นมันหัน แล้วก็ปีนลงมาพี่อีกเที่ยนึง นี่ก็สิหาทางปีนขึ้นไปแล้วบัดนี้ โอ้อันนี้แห้งขอดยอดอยู่ค่ะนี่ แห้งขอดยอดอยู่ นี่ นี่ค่ะเอา แห้งก็เกิดอยู่นี่ลักษณะ เอา ดอกนี้ใส่ได้บ่ ดอกพุนเด้ใส่ได้บ่ ใส่ได้บ่นี่ เป็นสีแห้งๆ แห้งแล้วเอ้า เป็นเชื้อศาสนาให้เขาเป็นเชื้อเนาะค่ะเนาะ นี่ก็อีกดอกนึง ดอกนี้ก็ได้ลายดอกเติบอยู่ค่ะ คืออยู่มือนี่ นี่ มีอีกบ่น้อบัดนี้ เบิ่งคักๆก่อนค่ะสิได้บ่ต้อง <laughs> ขึ้นไปแล้วเหลียวลงมามาพ้ออีกก็สิได้ปีนลงมาอีกล่ะ ดอกนี้เก็บมันเหยียบเนาะค่ะเนาะ ดอกนี้ โอ้ดอกนี้เน่าแล้วค่ะ นั่นเน่าแล้วเด้อค่ะเด้อ แมงเจาะแล้ว โอ้ยหาทางปีนขึ้นก่อนเด้อบัดนี้ พูดอะ ปีนขึ้นไปพุ่นอีกละ นี่ดอกนี้ก็แห้ง แห้งแล้วดอกนี้ก็ได้ ขาเป็นแมง ขาเป็นแมงดอกมันได้ใส่ได้อยู่ ดอกมันพอได้อยู่ค่ะ เฒ่าแล้วไปดอกนี่ เบิ่งทรงคือเฒ่านี่นะ ใส่ได้อยู่ดอกละเอา อืม เอา อืม อืม ต้นนี้กับต้นเก้าด้วยค่ะพี่น้องจุลีมา พาพี่น้องมาเก็บแล้วล่ะมื้อนี้จุลีมาซ้ำเก้าคือ คือจังบอกแล้วล่ะ ก็พอได้กินอีกอยู่ ซ้ำเก้าก็ได้ ก็ซัวสิปีนขึ้นมาฮอด อืม นี่อีกบ่น้อบัดนี้ ดอกนั่นใส่ได้บ่ ได้อยู่ดอกละเบิ่งทรงอ่ะ เอานี่ งามอยู่ค่ะดอกนี่ อืม พอแล้วอยู่ค่ะพอแล้วอยู่นึกว่าสิบ่โศกบ่หมานเอาคุณอีกดอกนึงน่ะงามงาม นั่นเด้อค่ะ อืม ดอกนี้ก็งามอยู่โอ้ยหัวสัก อู้เบิ่งหอกพูนไหมอู้น่ะ เห็นบ่ใครพูดอ่ะ เอาดอกนี้ก่อน ค่อยหมุนไปเอาดอกนั่นต่อ ย่านกับตาขวมกับย่าน งั้นหมุนไปเอาดอกนั่นดูค่ะพี่น้อง โอ้ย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  ตกเขาโอ้ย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 ตกเขา ฮิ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  โอ้ดอกนี่สวยอยู่ค่ะ โอ้ย คือบ่ ใส่ได้อยู่ดอกนะบ่เป็นหยังดอก พอใส่ได้อยู่ค่ะ เอา อืมบัดนี้ โอ้ยมาหกแค่น้อบัดนี้โอ้ยตกเขา เฮ้ยพอแล้วอยู่ค่ะพอแล้วอยู่มื้อนี้ พอได้กินอยู่ค่ะ พอได้กินอยู่พอแล้วอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ย เบิ่งใหม่อยู่ในตาหม่น หม่นออกมาบางนึงค่ะนะ ไม่เต็มตาอยู่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว รออีกอย่างน้อยถ้าเทียบพอตื้มกันอีก ซ้ำนี่ล่ะเบิ่งทรงอะค่ะ นี่ โอ้ซ้ำนี่ก็หลายเติบอยู่ค่ะ พอแล้วอยู่ พออิ่มอยู่ เนาะพี่น้องนี่นี่ <sighs> กินผู้เดียว พออิ่มพอแล้วอยู่ค่ะ รอไปรอมา รอไปรอมาค่ะ พอแล้วอยู่ค่ะ พอแล้วพอทั่วอยู่ พออิ่มอยู่ ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้อง มานี่สามรอบแล้วเด้ นี่ มาหม่องเก่านี่สามรอบแล้วได้หลายเติบอยู่ค่ะ ไคอยู่ไคอยู่ ได้กินได้กับข้าวแลงเอาแล้วละมื้อนี้ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไปสนาวอ่ะโง่ขึ้นบ้านกันค่ะ แล้วแลงแล้วละมื้อนี้ นี่ เนาะค่ะเนาะ คันสั้นก็คลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะแล้วแลงแล้วค่ะแล้วแลงแล้วไปละค่ะบ๊ายบาย